ของลูกเรือของเธอ ส่วนวิธีการสังเกตว่าใครถูกผีตัวนั้นสิงอยู่ให้ดูว่าผู้หญิงบ้านไหนกำลังอดอาหารหรือกินอาหารน้อยลง แต่ว่าอาหารได้หายไปมากอย่างไร้ร่องรอย ให้ทุกคนสันนิษฐานได้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นถูกฟุตากุจิ-อนนะสิงอยู่ แม่ โดนขวานจามใส่หัวขนาดนั้นแล้วยังรอดได้อีกนะแม่คุณ และเพื่อนๆคิดอย่างไรกับตำนานนี้กันบ้างครับ คิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง แล้วคนรอบๆข้างของเพื่อนๆมีใครกินอาหารน้อยลงบ้างหรือเปล่า และบ้านไหนของเพื่อนๆที่อาหารหายไปมากมายอย่างไร้ร่องรอยบ้าง ก็ให้เพื่อนๆลองไปเปิดหลังศีรษะของคนนั้นดูอาจจะเจอปากที่สองก็เป็นได้ และถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแปลกๆหรือตำนานต่างๆทั่วโลก แอดก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และถ้าใครมีเรื่องอยากให้แอดเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ถ้าน่าสนใจแอดจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ ซาโยนาระ